ที่ยอมรับค่อนข้างมาก ต้มยำเนี่ยเป็นที่รู้จักอาจจะกลายเป็นอาหารอาเซียนไปแล้วก็ได้นะ ลาวเขมรเนี่ยนะสินเมื่อกี้นั่งคุยเล่นๆว่าอย่างในเขมรเนี่ยสินค้าไทยเนี่ยอย่างมาม่าเนี่ยราคาเราจะดีกว่าบะหมี่ของเวียดนามนะฮะสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเขมรเขายอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่อจะซื้อสินค้าของไทยเหมือนกับเราอาจจะยอมจ่ายสินค้าราคาแพงขึ้นเมื่อซื้อสินค้าญี่ปุ่นเทียบกับสินค้าจีนนะสินค้าเกาหลีก็เราอาจจะยอมเริ่มที่จะจ่ายมากขึ้นไอ้ไอ้ความได้เปรียบต่างๆเหล่านี้เนี่ยศักยภาพหรือบุญเก่าเรามีเยอะนะฮะต้องใช้คำนี้ ในลาวก็เหมือนกันในพม่าก็เหมือนกันสินค้าไทยเนี่ยเนื่องจากเราอยู่อยู่อยู่ข้างบ้านเขาเนี่ยเขายอมรับ สินค้าของไทยยอมจ่ายที่จะแพ้จ่ายราคาแพงมากเมื่อเทียบกับ สินค้าข้างบ้านของเขาอย่างเช่นเวียดนามเขาก็แข่งคู่กับเรามาตลอดนะแต่เรายังเหนือกว่าเขานิดหนึ่ง แต่ไอ้ความได้เปรียบตรงนี้เนี่ยเราจะเมนเทนได้นานแค่ไหนผมก็ฝากไว้ให้คิดนิดหนึ่งนะคนรุ่นใหม่อย่างพวกคุณเนี่ย บุญเก่ามีอยู่นะที่เขาทำเอาไว้ให้ก็จะทำใหม่เพิ่มขึ้นมายังไงเนี่ยผมว่า ต้องต้องต้องลองไปคิดดูนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ผมคิดว่า บุญเก่ามีหรือมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยสิ่งสำคัญ เมื่อมันมีการ เปลี่ยนแปลงนะโลกมันเปลี่ยนตลอดเวลานะเวลานี้เนี่ย จะมารวมเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยเรามองว่าหกสิบล้านอยู่ตรงนั้นหกร้อยล้านอยู่ข้างหน้าขณะเดียวกันเขาก็มองตลาดของไทยเหมือนกันนะชนชั้นกลางซึ่งเป็นตัวจักรสำคัญในการ พัฒนาประเทศเนี่ยของเราก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะฮะ มีศักยภาพในการซื้อสูงนะ มี consumption power สูงนะเป็นเป็นตลาดที่ที่ที่ต่างชาติเขาก็เข้าเข้ามามองเหมือนกันในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไปมองที่อินโดนีเซียว่าเออตั้งสองร้อยกว่าล้านนะ ต้นทุนเราก็มีอยู่แล้วนะ น่าจะเข้าไปลงทุนหรือเข้าไป ทำอะไรมากขึ้นเดี๋ยวภาคบ่ายจะจะพูดในรายละเอียดนิดนึงนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าไปลงทุนเยอะแต่อาจจะต้องมีการปรับนิดนึงนะฮะเพื่อให้เข้ากับรสนิยมเขานะอย่างเช่นเวลานี้เขานิยมพวก อาหารที่มาจากไทยอย่างที่ว่าเนี่ยกล้วยกล้วยตากเนี่ยถ้าเราส่งไปกล้วยตากล้วนๆเนี่ยอาจจะขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเวลานี้ ผมได้ชิมเหมือนกันแล้วคนอินโดเขาผมซื้อไปฝากเนี่ยเขาชอบมากกล้วยกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตคนอินโดนี่บ้าช็อกโกแลตมาก สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่ามันต้องคิดต่อยอดนะเดี๋ยวภาคบ่ายจะพูดให้ฟังในรายละเอียดว่าในความเห็นของผมเนี่ย เป็นยังไงบ้างแล้วก็การวาง position ของการตลาดเนี่ยมีความสำคัญนะมีเคสหลายๆอย่างที่ผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะแล้วก็ภาครัฐบาลเนี่ยควรจะช่วยเหลือภาคเอกชนยังไงบ้างอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวภาคบ่าย ในในในภาคสัมมนาแต่ว่าหลักๆที่ผมอยากที่จะเห็นก็คือว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้มองโลกให้มันกว้างขึ้นมี visionary นะในภาพกว้างในเดียวกันต้องมองในระยะยาวนะปีหนึ่งห้าเนี่ย มันใกล้เข้ามาแล้วอีกสามปี ถ้าท่านพูดถึงเรื่องสินค้าเศรษฐกิจสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันจบแล้วหมายถึงว่า เวลานี้ ภาษีเนี่ยเท่ากับศูนย์ละ คุณไม่ต้องไปเจรจาแต่ว่าภาค service เนี่ยกำลังคุยกันอยู่นะฮะว่าจะเปิดมากน้อยแค่ไหนยังไงเนี่ย มีมีความสำคัญแล้วหลังจากปีหนึ่งห้าเนี่ยปีหนึ่งหกเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนเดิมนะฮะ ผ่านจากปีหนึ่งห้าเนี่ยวันรุ่งขึ้นหนึ่งมกราคมหนึ่งหกเนี่ย ไอ้คำว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับปีหนึ่งห้าเพียงแต่ว่ามันจะมีกฎกติกามารยาทที่แนบรายละเอียดในในภาคส่วนทั้งหลายแหล่อยู่ตรงนี้แต่ปีหนึ่งหกโลกมันก็ยังเดินหน้าต่อไปเราต้องมีการเตรียมตัวต่อไปนะ เวลานี้ เอ ดี บี เขาเขาทำการศึกษาเขาเรียกอาเซียนสองพันสามสิบเขามองถึงปีสามสิบพวกนี้อยู่ในเว็บไซต์ทั้งนั้นถ้าท่านมีความสนใจนะผมว่ามีความสำคัญมากต้องมี vision ว่าภาพใหญ่เป็นยังไงใน long term เป็นยังไงนอกจากนั้นแล้วเนี่ย competitiveness เนี่ยของท่านนะ ต้องมี ความรู้มี skill มีทักษะต้องรู้ว่าโลกเขาอยู่กันยังไงเหมือนกับท่านจะไปแข่งกับ โอลิมปิกเนี่ย ท่านต้องรู้ว่ากติกาหรือว่ากฎอะไรต่างๆที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างท่านจะไปแข่งเขาได้เนี่ย อันนั้นเรา volunteer ที่ไปแข่งแต่ว่าไอ้เรื่องเรื่องการแข่งขันทางเศรษฐกิจเนี่ยท่านจำเป็นต้องแข่งนะไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะภาษาภาษานี้ก็มีความสำคัญเวลานี้เนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ท่านจำเป็นต้องมีผมบอกได้เลยนะ นอกเหนือจากภาษาไทยนะ อย่าไปคิดว่าตลาดหกสิบล้านพอแล้วท่านต้องมองถึงตลาดหกร้อยล้านนะภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษาที่ใช้กันอย่างเป็นทางการในภูมิภาคอาเซียนนอกจากนั้นแล้วเนี่ย อี ยู เป็นตัวอย่างเนี่ยแต่ละคนไม่ได้รู้กันแค่สองภาษาสามภาษาบางคนรู้สี่ห้าภาษาเป็นเรื่องธรรมดานะของคนที่อยู่ในยุโรปผมว่าภาษาของอาเซียนเนี่ยภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียบาฮาซา มาเลเซียสิงคโปร์บรูไนเนี่ยเขาใช้ภาษาเดียวกันนะ ถ้าท่านรู้ภาษามากขึ้นก็จะมีมีประโยชน์ได้เปรียบนะจะรู้ลึกแนวคิดของเขาเป็นยังไงนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดนะเข้าใจถึงความแตกต่างท่านอาจจะมีต้มยำแต่ว่าต้มยำที่เติมหวานมากขึ้นนะมีกล้วยตากกล้วยตากที่เคลือบช็อกโกแลตมากขึ้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มีความสำคัญในการต่อยอดให้ท่านมีความสามารถในการแข่งขันนะเรื่องภาษาเรื่องการคิดต่อยอดเรื่องแต่จุดจุดหลักๆเลยเนี่ยท่านต้องมองให้ไกลมองให้ลึกนะว่าท่านจะพัฒนายังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นเป็นแมสเสจสำคัญที่ผมอยากจะส่ง ให้กับท่านนักศึกษาซึ่งจะเป็นอนาคตเนี่ยนะครับว่าการที่จะ มีคุณค่านะพร้อมที่จะเป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ย ท่านท่านจะต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะ อันนี้ผม